สวัสดีทุกๆคนนะผมนี่อยู่ในเกม Dragon Ball Legends เราหายไปนานมากกับเกมนี้นะ เรากลับมาอีกแล้วอีกครั้งกับครบรอบ 6 ปี แม่ง 6 ปีแล้วจัดเต็มจริงๆ กับตัวละครใหม่ 2 ตัวที่บอกได้เลยว่าผมเห็นแล้วแม่งแบบ เลือกยาก ใช้คำว่าเลือกยากได้เลย มันเลือกยากจริงๆนะ เลือกยากแบบยากจริงอะ และทั้ง2ตัวมีความสามารถที่ค่อนข้างจะขี้โกงนะ นั่นก็คือโกคูเบจิต้า ที่ฟิวชั่นเป็นเบจิโต้กับโกคูเบจิต้าที่ฟิวชั่นเป็นโกจิต้าบู ดูดิ แค่เห็น2ตัวเนี้ย เป็นคุณก็ต้องเปิดเลยใช่ไหมแล้วก็เลือกยากว่าจะเปิดตู้ไหนใช่ไหม ผมแม่งก็ไม่รู้อยากจะเปิดตัวไหนตอนเนี้ย ข้างตู้ก็ เดี๋ยวดูกัน ข้างตู้ของโกจิต้าก็จะมีเนี่ยพิกโกโลส้มมีแกมมามี โกคูฟิเซอร์ MUI ด้วย บาดัก ไอ้ที่เหลือก็แล้วก็โบลี่ฟ้าได้เซนไคในเซนไคแล้วก็มีโบลี่ตัวใหม่ แล้วก็ตู้ของเบจิโต้ เบจิโต้ก็มีไอไคโอชินละหนึ่ง มีเบจิต้านี่นะซูเปอร์เบจิต้า มีโกคูเด็กโกคูนาแม็ก แล้วก็ โกคูเบจิต้าไอ้นั่น standby โกจิต้า4ที่เหลือก็ มีไอ้นี่ด้วยเหรอ มีเบจิโต้ม่วงด้วยเหรอเนี่ย ค่อนข้างยากนะคิดยากกับ2ตัวนี้จะเปิดตู้ไหนเนี่ย เพราะทั้งคู่มันก็เก่งแล้วก็ แล้วนี้เราก็มีเพชรอยู่ 8,400 เอาไงดีวะเนี่ย แล้วก็มีตั๋วอยู่ใช่ไหม ใช่วะใช่มีตั๋ว2ใบ แยกด้วยเนี่ย เป็นรวมมาด้วยนะ เอา อะไรดีวะโกจิต้าแล้วกันไหม คิดหนัก โกจิต้าแล้วกัน ไปแล้วครับ300กูหมดไปแล้วนะฮะผม ลงไปแล้วกับ300แรก ไปดู step แรกกัน ทุกอย่างก็จบ step แรกเลยไหม ผมว่าไม่อะ ไม่แน่นอน มาทรงนี้คงจะไม่ ชัวร์ๆแต่ว่าไม่อะไรมากผมขอแค่ตัวเดียวก็พอนะเอา3ดาวแล้วกัน คืออย่างน้อยก็เอามาทำอีเวนต์ได้อะเล่นอีเวนต์ช่วงนี้ได้พอ มาถึงแม่งดาวเขียวกันเลย ดีใจมากเลย กลับมาเขียวอีกแล้วเหรอวะ ถามจริงดิ นี่คือจะมีอย่างอื่นเลยเหรอ ได้ sparking เอาใช่เพราะว่า rate มัน20แล้วคูณ2ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เพิ่ม rate ขึ้น แล้วก็ sparking ก็จะออกง่ายขึ้น แบบนี้ แต่ก็น่าจะเป็นตัวธรรมดาจืดชืดนั่นแหละฮะน่าคิดมาก เพราะแม่งดาวเขียวไง ดูไม่มีอะไรเลยไง จัวป้าบ นั่นแหละตัวอะไรเอ่ย บิวนี่เอง ไซบาแมนอะไรเนี่ย แต่ยังว่าผมไม่ขออะไรมากฮะผมเอาแค่ตัวเดียวอะคือขอแค่ตัวเดียว3ดาวพอแล้วนะไม่เยอะ ไปต่อแล้วกัน500ขอแค่ตัวเดียวก็พอ ฉลองปีจะเก็บเพชรเยอะกว่าตอน festival ครั้งที่แล้วเพราะว่ารอบนั้นคือไม่กะเก็บเลย เขาเปิดอะไรไม่ได้ไงตอนนี้คือ ลองมาได้เท่านี้ 8,000 นะ จริงถ้าไม่เปิดอะไรนี่ก็หมื่นกว่าอยู่นะแต่ก็โดนดักไปเยอะเหมือนกัน ก็มันช่วยไม่ได้อ่ะฮะจากโก้ แล้วก็ขวดโลก อันนี้ดีนะครับอันนี้ดีอยู่ แต่ก็ต้องดูที่ผลออกมาจะเป็นอะไร จะเป็นผูสปาร์กิ้งมันออกง่ายแน่บอกเลยจังหวะนี้แล้วโบลี่มา เราบอกไว้ก่อนว่าข้างตู้ LF ทั้งหมดผมแม่งมีหมดแล้วด้วย <laughs> ดาวก็ ไอที่ยังไม่7ดาวมีโกคูฟีเซอร์กับแกมมา ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นคือแม่ง7ดาวหมดแล้ว ดูดีนะผมว่า เบจิโต้มาสเต็ป2นี่ดูดีนะ ได้อยู่ แต่เพราะว่าจะใช่ไหมก็ไม่น่าใช่อะเพราะตัวแรกมัน เป็นไอเบจิต้าอีโวนะก็ จบเลยเปิดมาตัวแรกก็จบบทลุ้นเลยสิ บ้าเอ้ย โอเค ยังได้ยกนี้ก็ดีอยู่นะ ดาวแดงเห็นไหมเก็บดาวไปแล้ว ไอ้นี่ตันแล้วเหรอ ตันแล้วเว้ย ไป700ต่อนะ อย่างที่บอกเลยถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ดองน่าจะมีหมื่นกว่าได้ไม่ได้สุ่มอาจจะมีหมื่นกว่าอย่างนั้นแหละ แต่เขามันโดนดักไปเยอะช่วยไม่ได้ เพราะก่อนตู้แม่งจะมาก็ก่อนจะครบรอบแม่งก็มี UL อะไรมาเต็มไปหมดเลยดาวแดงทีพอตเนี่ย อ้าว นี่ผมเปิดตู้นะโกจิต้าใช่ไหม โบลี่แน่ๆ ขอแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะไม่เยอะเอา3ดาวมาใช้เล่นอีเวนต์ก่อนส่วนที่เหลือเดี๋ยวก็เปิดที่หลังได้ ไม่ว่ากันเนาะ แต่ได้ตัวใหม่ละ เป็นอะไรเอ่ยโบลี่ใช่โบลี่ หมดแล้วแหละ เป็นไอ้โกจิต้าเลยไม่ได้เหรอ
任せてよ。
<laughs> จะดีมากนะถ้าเป็นนะ ไปต่อ ดูดีมากครับดูดีมากไปดูดีมาก สปาร์กิ้งออกง่ายเลยครับนี่มึงเอ้ย พันต่อไปครับ ไปแล้วผม step ที่4ฮะ Sparking มันออกรัวๆเลยอย่างเงี้ย เพราะ rate มันเพิ่มขึ้นไง ดูดีนะ ไม่แย่นะ ดูดีมากเลยอะ อันนี้ Extreme ขึ้นไป step เนี้ยจะของจริง เพราะว่า10ตัว สภาพมันจะเป็นไงเรามาดูกัน แล้วมันแยกย้ายนะฮะ ซุปเปอร์ไซย่า มีบาร์ดักไหม ไม่รู้ ไม่มีโอเค แล้วตอนดึงล่ะ ประเด็นเนี่ยเพราะ Sparking มันเยอะอะเชื่อเลย ออกกระจุยอะ ไปหน้าตู้ไม่ได้เหรอ <laughs> แค่ตัวเดียวเองนะ ไม่ได้ขอเยอะอะไรเลย
みんなのため。
Sparking กันเนาะ ออกเกือบทุก step แน่ๆดูทรงแล้ว เนี่ย โผล่ไปอะ เอาไอ้ตัว เอาโหติดกันเลย
この私
โอ้โห นี่ว่า rate Sparking มันเยอะแล้วมันออกรัวนั่นน่ะ
貴様の
มันเป็นเล่น โอเค
クーラ
อีกทีมรัวๆเลยเว้ย Sparking ตบท้ายไหม ไม่มี ไอ้บ้าเอ้ย อัพดาวดีรออะไรล่ะ โอ้โห มา ไปอีก step ที่5 Sparking ออก step นี้ก็ดีใจหน่อย แต่ว่า <laughs> มันจะพูดยังไงดีอะ มันก็นั่นแหละ ธรรมดาเกินไปอะ เป็นหน้าตู้ไม่ได้เหรอ ให้มันได้อย่างนี้สิวะ โดดยาวๆโอเค อ่ะ เป็นนอกโลกแล้วก็ ที่เก่าธรรมดาเหรอ โอ้ นี่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ธรรมดาเกินไปหรือเปล่า
私がしま
ธรรมดาจริงเว้ย อ่ะ แต่มันก็ยังมี Sparking
このスーパーサイ
ออกรัวๆเลยเว้ย พอมา step มันเยอะแล้วมันก็ออกรัวๆจริงๆอะ
さあ
Sparking อะ
俺の貴様はい
อ่า
まだまだ
ฮะ
だらしない。
แค่นี้ แค่นี้จริงๆดิ โอ้ อันนี้อัพดาวอีก อัพดาวกันไป step ฟรีแล้วเว้ย มาครับ มาต่อที่ step ฟรีกันเลย เมื่อกี้แม่งหลุดนะ เป็นเหี้ยอะไรแม่งหลุด อยู่อัดเฉยหลุดช่างงั้น ไม่เป็นไร อยู่ก็หลุดเฉยเลย ดีก็ยังไม่ได้กดไปนะฮะ แต่จริงๆเราก็ดูแบบ history ว่าเรากดแต่ว่าเรากดแล้วได้อะไรบ้างมันก็มีบอกอยู่ แม่งอยู่หลุดซะงั้น อะไรวะ จะฟรีครับมาดูว่ามันจะเป็นยังไง สภาพออกมาเป็นยังไงโหลดนานยังวะ ถอยไปดาวเขียว โหลดนานนี่คืออะไรวะ สปาร์กิ้งตัวเก่า พี่ขอตัวเดียวไม่ได้อะหน้าตู้อะอะไรกัน ไม่ธรรมดาจัดเลย มันธรรมดากันไปหรือเปล่า ธรรมดาไปนะเดียว ก็ จะเป็นสปาร์กิ้ง 3-4 ตัวแน่เลยตรงนี้ หรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ2ตัวแล้วนะ ใช่สปาร์กิ้ง3ตัวเข้าไปแล้ว อ๋อรัวๆเลยเว้ยสปาร์กิ้งมันดีนะ rate มัน up ก็จริงแต่ว่ามันแบบ ดูดิ <laughs> อะไรอะ เห็นป่ะ คือแบบ โอเคเดี๋ยวเราย้ายไปเบจิโต้ดูก่อนไหมลองดูกันลองดูที่เบจิโต้ดูบ้าง ยังมันต้องเปิดทั้งคู่อะเพราะว่าเราต้องใช้อยู่แล้วตัว part หนึ่งนี่ยังยิ่งจำเป็นเลยนะ ข้อถ้าแม่งคือแบบเอาไว้ใช้ในเล่นอีเวนต์ของกิจกรรมเนี่ยแม่งต้องใช้จริงๆ300ของเบจิโต้ฮะเป็นยังไงฮะ แม่งเงียบยิ่งกว่าอะไรเลย <laughs> นี่ของเบจิโต้เนี่ย โอ้โห เป็นหนักอยู่นะ โกจิต้าดูดีนะแต่เบจิโต้นี่ทำไมเงียบกริบล่ะ อย่าทำกันแบบนี้สิไม่ดีเลยนะ รู้ไหม500ถ้ายังเงียบเดี๋ยวออกเข้าใหม่ดีกว่า ถ้ายังเงียบเดี๋ยวออกเข้าใหม่อะ300นี่คือเงียบแบบเงียบเงียบไปเลยนะ บีโต้ดูเงียบจัด จากโก้ควโล โอเคก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ไม่มีสัญญาณของตัวใหม่แบงค์สิ้นนะฮะ สปาร์กิ้งออกมาแล้วสปาร์กิ้งมาแล้ว ตัวหนึ่งละตัวหนึ่งแน่ๆละตัวเก่าแล้วแหละ หมัดมังกร อ้าวเฮ้ยตัวใหม่เหรอ เฮ้ย เอาโถเอ้ยเบจิต้าซูเปอร์โอเคโอเคตัวใหม่ยังไม่เคยมีอันนี้ไม่แย่เพราะว่ามันเพิ่งมาใช่ไหมแล้วก็เพิ่งไปประมาณ2 เดือนหรือ3 เดือนกว่าแล้วและเป็นตัวที่ผมไม่ได้เปิดด้วย ได้นะได้ตัวใหม่อยู่เป็นตัวของปีนี้ด้วย แล้วเป็นตัวละครที่กูไม่ได้เปิดอ่ะข้ามไปใช่เพราะว่ามันรู้สึกว่าแม่งไม่ค่อยชอบมันไง มาได้นี่ก็ดีอยู่ ไม่แย่ไม่แย่ไปต่อ หมดแล้วนะทีนี้ ก็ขึ้น LF ตัวใหม่นี่คือต้องเบจิโต้แล้วนะเพราะว่า <laughs> ไม่มีตัวที่ยังไม่เคยมีในตู้นี้แล้วนะเหลือแค่มันอยู่ตัวเดียวกับ ไคโอชินมั้งเพราะเป็นตัวใหม่ทั้งคู่ ลุ้นอย่างเดียวเลย เอาวะ ขั้วโลก5ปะ ไอ้ขั้วโลกก็ดีแล้วจริง ดีทั้งคู่เลย ซูเปอร์ไซยาบู แต่ชนะแน่นอน2 sparking แม่จริงเลยมันเยอะอยู่แล้วตอนนี้ sparking ออกกระจุยเลย ตัวแรกอะไรเอ่ย เฮ้ยมึงออก2ตัวรวดไม่ได้นะเฮ้ย <laughs> 6 ดาวเลยเหรอถามจริง ได้17เพิ่มมา เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวก่อน เบจิต้ามาไง จากที่ไม่ได้สุ่มมัน6ดาวเฉย ฮะ <laughs> 6 ดาวเฉยเลย อย่างวะ อะไรอ่ะ มันหมายความว่ายังไง คืออะไรครับ <laughs> มึงมาไง6ดาวเลยเนี่ย งงเลย โอเค ต่ออีก 1,000 นะผม ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ แล้วก็เป็นตัวที่น่าจะใหม่สุดในตู้แล้วมั้งที่ผมเห็นนะแต่ไม่นับตัวหน้าตู้นะไอ้น่าจะใหม่สุดแหละที่เหลือก็คือตัวเก่าเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย6ดาวเลยเหรอ โคตรบ้า <laughs> นี่ไม่ได้เปิดมันเลยนะ บอกไอ้เนี่ย ดากามอนแยกย้าย เอาเบจิต้ามาโอ้โหอีกตัวไหม7 ดาวเลยไหม ฮาเลยนะ อะไรเนี่ย มาไหม ฮะ งงเลย เอ้ยงงเลยนี่งงจริงนะ คือฟาร์มัส อะไรวะน่ะ โอเค แต่ขอแค่ตัวเดียวก่อนไม่ได้หรอแค่2ดาวไว้เล่นก่อนเนี่ย ไม่ใช่ดินี่มันตู้เบจิโต้ไม่โกจิต้า 6 ดาวแล้วนะ ไปต่ออีก1,000นะ เหลืออยู่ 1,400 ใช่ไหมก็เปิดนั้นอีกนิดนึง น่าได้นิดหน่อย แต่แบบขอตัวนึงไม่ได้เหรอแค่เอามาเล่นก่อนนะ มันจำเป็นนะเฮ้ย ไม่ใช่มันไม่จำเป็นนะ มันจะมีตั๋วที่เราทำจากภารกิจแล้วก็เอาเหรียญไปแลกอีก เดี๋ยวเชื่อ อันนี้ไม่น่ามีแล้ว ธรรมดาจัดโอเค เดี๋ยวเวลาออกแล้วเข้าใหม่ครับเปิดใหม่รอบ ธรรมดาไป ยังไงจะไม่มีอะไรที่ธรรมดาเกินนะ ธรรมดาจนเกินคิดว่ามีอะไร ใช่เดี๋ยวจริงด้วย กริบเลยนะ เคสเต็ปฟรี ออกถอยมาก่อน เหลืออยู่ 1,400 เหลืออยู่ 1,400 เอาไปลงกับโกจิต้าแล้วกัน สเต็ปฟรี เบจิโต้ คือขอก่อนได้ป่ะแบบ มันต้องใช้จริงๆอ่ะจริงนะเว้ย เพราะว่ามัน part แรกนี่ถ้าดีนี่จะมีนี่ได้เลยนะดีมากเลย แล้วแม่งก็2 ตัวด้วย ต้องการ โอเค5ดาวเขียว อันนี้จืดแหละไม่เรียกว่าจืดนะไปลงโกจิต้าต่อ เพอร์เฟกอันนี้ธรรมดามากเลยนะ แต่สเต็ปฟรีมันจะคิดอะไรมาก สเต็ปฟรีเราหวังอะไรไม่ได้เมื่อกี้ไม่มี sparking หลุดมาเลยนะ ไอ้เมื่อกี้ถือว่าแย่เลย เลขสายเยอะขนาดนี้แล้ว มันก็จะเป็นเบจิต้าเมื่อกี้ทำไมตัวนี้โอ้โหหล่อนเลยนะ7 ดาวเท่านั้น double ไปกูฮังเลยเหรอ <laughs> double ไปกูฮัง <laughs> หน้าแม่งเหมือน โอเค สภาพแต่ละตัวที่ออกมาก็ นะ อีก 1,400 ไปเราเปิดโกจิต้าได้อีก2 เต็ป แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือเปิดนอกรอบไปแล้วนะ แค่นี้แหละในคลิปไม่เอาแค่นี้ก็พอละ มา เหมือนโกจิต้ามันจะดูดีกว่าเบจิโต้หรือเปล่าเนี่ยคาคิดผมมันแบบ ไม่รู้ดิ คือมันยังไงไม่รู้ ยังไงก็ไม่รู้อะ โอเคไม่แล้วแม่งดาวเขียว3พอด กู พูดไปเองแหละ มันไม่มีอะไรเลย โอ้ แค่นี้ แค่นี้จริงปะ ไม่มีอะไรเลย สปาร์กิ้งอยู่นะ ไม่มี โอเคนะเดี๋ยวผมรีเกมก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> แม่งดูแห้งจัดเลยโอเคเดี๋ยวกลับมาแล้วกัน โอเคมากลับมากันต่อไป700แต่ก็จะเหลือกระตั๋วใช่ไหมอย่างละใบกับตั๋วไอ้นั่นที่ทำภารกิจ2ใบก็อย่างละใบเหมือนกันอะ ผมจะเปิดตู้ละใบพอนะ ให้มันเท่าๆกัน นะขอลองตัวเดียวก่อนก็ได้เอามาเล่น3ดาวก็ได้ เอามาให้เล่นก่อน นะ มันจำเป็นจริงๆ มันจำเป็นต้องใช้อ่ะมันแยกย้าย เหมือนกูขอพรไปแล้วเนี่ย แล้วมันจะได้เหรอ ไปขอก่อนตัวเดียวก็ได้ เอามาเล่นก่อน โอ้ยธรรมดาจัดเลย โบลี่มาโอ้ย ตัวเก่าวะเนี่ย เพราะเมื่อกี้แม่งโหลดขวาซะด้วยไม่มีโหลดซ้ายเลย หรือมันนับตอนเข้าเกมไปแล้ววะ ไม่น่าใช่มั้ง แล้วบอกเลยข้างตู้นี้นี่คือแบบ พูดเลยนะ เก็บไป7ดาวกันหมดแล้วอ่ะ แม่บอกว่า7ดาวหมดแล้ว แม่งเอ้ย <laughs> สุดทนเนาะ โลโลแล้วโอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ยตัวเดิมเลย ทำไมไม่มีแต่เบจิต้า อะไรเนี่ยโอ้โห ไม่ใช่แบบนี้ดิ เอ๊ะเปิดนอกรอบแน่ๆ ขอตัวหนึ่งก่อนไม่ได้มาที่ตั๋วเนี่ยที่มันมี2ใบเปิดอย่างตู้ เปิดเบจิโต้ก่อนแล้วกัน ขอตัวหนึ่งก่อนไม่ได้เหรอวะ ฮะ <laughs> เอามาเล่นก่อนนี่ค่ะ โอ้ย มันสุดแล้วจะทนจริงๆอ่ะ แต่เบจิต้านะมันเล่นไม่ได้เว้ย5พอร์ตนอกโลก ซูเปอร์ไซย่าตัวเดียวนี่มัน ไม่มีเข้าโครงคำว่า LF หรืออะไรนะเอ้าบาดัส คิริโตะเอ้ย ไคโอชินปะวะ เบจิโต้ขอร้องเบจิโต้ เบจิโต้ขอร้อง ให้กูเล่นก่อนนะ โอ้โหยังค้างตัวหมดเลยยังหน้าตู้ยังไม่ได้ อะไรกันเนี่ยออกหน้าออกข้างตู้หมดเลยหน้าตู้อยู่ไหนวะ ให้มันได้อย่างนี้ดิ อันนี้ตั๋วทำภารกิจนะอันนี้ยังมีตั๋วจากเหรียญอีกไอ้นั่นยิงแล้วใหญ่เลยบอกตรง ลุ้นอะไรไม่ได้ด้วย ไอ้นั่นแย่กว่าไอ้ตัวนี่ โอ้โห เงียบกริบ เลยนะฮะ อะไรวะ อะไรกันวะเนี่ย เป็นหมายเขาว่ายังไงกัน โบลี่เยอะวะถึงแม่งจะคนละตัวแต่ก็โบลี่เยอะวะ <laughs> เป็นอะไรข้างตู้เนี่ย หน้าตู้ไม่เห็นมีเลยเฮ้ย มาถึงเหรียญละ ไอเหรียญนี่คือหวังอะไรไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วไม่คิดเลยว่า ก็ได้ว่าเปิดนอกรอบก็ได้ว่าโถเอ้ย อะไรกัน ทำกันได้ลงคอ เกมนี้มันก็ยังเป็นเกมหมาเหมือนเดิมเว้ยไม่เปลี่ยนแปลงมายังคงเดิมเป๊ะเลย พระเจ้า แต่ดูดีกว่าไอ้นั่นนะ Legend Face นะ Legend Face นี่อันนั้นเน่าในเลยไม่ได้สักอย่างเลยตอนนั้นนะ <laughs> จำได้ว่าไม่ได้เหี้ยอะไรเลย ข้างตู้ก็ไม่ได้ตอนเปิดนั้น ใช่ไหมใช่ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยตอนนั้นนะ ไม่มีหาอะไรเลย ยังดีมีได้ข้างตู้กันบ้าง แต่แบบอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะเฮ้ย โอเคมาอย่างละใบอันนี้เป็นเบจิโต้แล้วกันเอามาโกจิต้าแล้วกันสลับกันไป โคตรแม่งที่แบบ <laughs> จะคิดอะไรได้ใช่ไหม แค่ของมันโอ้ว่าปรับดาวเขียวมึงหวังอะไรไม่ได้ยะ ขอตัวใหม่ไปเล่นแล้วไม่ได้หรือยังไงกันวะ เปิดนอกรอบก็ได้วะ แม่งไม่ชอบออกกล้องเหรออัดคลิปแล้วไม่ออกกันอย่างเงี้ย ก็ได้ เปิดนอกรอบก็ได้วะโคตรแม่ง อัดคลิปทีไรเกลือทุกที แม่งอุตส่าห์ sparking ออกเยอะแท้ๆแล้วมึงใครเนี่ยทาเลสมาใหม่ ก็ได้วะเปิดนอกรอบก็ได้แม่งเดี๋ยวไปฟาร์มเพชรเปิดนอกรอบแล้ว พอละ เปิดคลิปปุ๊บแม่งเกลือตลอด บ้าเอ้ย เบื่อนะมึงรู้ไหมเนี่ยกูเบื่อนะอย่างเงี้ย หน้าตู้ก็ไม่ได้แต่ข้างตู้ ถ้าไปข้างตู้นี่แม่งก็ให้600 2 ดาว โอ้โห ปวดจริงๆไม่คิดจะให้กันเลย ก็ได้เปิดนอกรอบก็ได้ปะ ดีเลย อะไรวะ เบื่อที่จะพูดแล้วอ่ะแม่งเกลืออีกแล้ว อะไรอ่ะ
消えちまいな。
โอ้โห เบื่อคำจะพูดเลยแม่ง โอเคงั้นจบคลิปนะไปละจบพอเลิก